เอาน้ำเป่าไหมอืมเป่าเนาะเปล่าไหมอ๋อ

เป็นไรเป็นไรเป็นเป้อเป็นไรเปเป็นไรกินน้ำต่อไหมกินน้ต่อไหมข้าลตาพูดดิเฮ้มันไม่หยับตาเลยกินน้ำเกิดข้นขยอนนะ nè nè kinh tập hết kinh ngâm tập ยากมานะมันต้องอยูข้าเหรอใช่ไม่สายของแป๊บนะจ้มกินนต่อนะ